สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับตัว Dreamlab นะครับของ Canva นะครับซึ่ง เอาไว้ สร้างรูปภาพนะครับ สร้างรูปภาพตามที่เราได้ ป้อนพร้อมนะครับเข้ามาใน ตัว Dreamlab นี้นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับตัว Dreamlab นะครับสร้างภาพระบายสี ตัวอย่างที่ผมได้สร้างขึ้นมานะครับก็จะเป็น ภาพระบายสีเกี่ยวกับวันแม่นะครับ วันแม่ซึ่ง ก็สามารถ นำไปต่อยอดนะครับ เอาไปให้เด็กๆอนุบาลของเรานะครับหรือว่าลูกของเรา ทำกิจกรรมระบายสีนะครับได้นะครับ โดยพร้อมนะครับที่ ผมได้ป้อนเข้าไปนะครับ ในตัว Dreamlab นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกท่านสามารถเอาไป ปรับแต่งแก้ไขนะครับ ได้เลย นะครับความหมายก็จะเป็น ภาพประกอบโครงร่างขาวดำสำหรับหน้าระบายสี วันแม่ แม่ที่น่ารักกอดลูกน้อย ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ล้อมรอบด้วยหัวใจและดอกไม้เรียบง่าย เพิ่มข้อความสุขสันต์วันแม่ที่ด้านบนและ ช่องว่างที่ด้านล่างสำหรับชื่อและรายละเอียดชั้นเรียน สไตล์ควรเป็นมิตรและเหมาะสำหรับเด็ก เนี่ยนะครับ ก็สามารถ นำไปใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม จะลองเจนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็ป้อน ข้อความเข้าไปนะครับ ผมก็ กดสร้างเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ AI กำลังทำการ ประมวลผลนะครับ นี่ก็ได้มา3รูปแล้วนะครับ ได้มา4รูปแล้วนะครับผม ถ้าเราต้องการจะนำไปใช้นะครับเราก็คลิกที่ แก้ไขตรงนี้ได้เลยนะครับ แก้ไขตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอาจจะทำการ ตัดนะครับตัดแต่ง อะไรเพิ่มเติมนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ หรือเราอาจจะ remove background นะครับ Remove Background นะครับ พื้นเมื่อกี้ก็หายไปนะครับ ตัวนี้นะครับเราอาจจะ เอาไปแปะใน Word นะครับ เอาไปแปะในโปรแกรม Microsoft Word แล้วก็ปริ้นให้เด็กๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคัดลอก สร้างเป็น เดี๋ยวผมเปิดใน Word นะครับ สมมุติว่าเรา สร้างโปรแกรม Word ขึ้นมาหนึ่งไฟล์นะครับ แล้วก็เอารูปนะครับ ที่เราทำการเจนออกมาเมื่อกี้ใส่เข้าไปในนี้แล้วก็ปริ้นออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะ แชร์ก่อนนะครับ แชร์นะครับ โปร่งใส ลองดูนะครับ ดาวน์โหลด เอาไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ เปิดโปรแกรม Word ขึ้นมา จากนั้นเอารูป ภาพมาใส่เลยนะครับ อาจจะขยายนะครับรูปภาพ ให้เหมาะสมนะครับ รูปแบบนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ไอเดียนะครับของคุณครูนะครับของ ท่านอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะ เอาไปใช้ยังไงนะครับ เอาไว้ข้างหน้านะครับ ขยาย นี่นะครับ ปริ้นนะครับให้นักเรียน นำไประบายสีได้เลยนะครับผม สวยงามมากนะครับผม โอเคครับผมก็เป็น ทริคนะครับผมสามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ สำหรับท่านที่ ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ